เอาเดี๋ยวแวะซื้อดิ
ปั๊มเชล
ครับ
ที่ปั๊มเชลบ้านเรามีที่อื่นไม่มี
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับช่องชินโจ Extreme Thailand เช่นเคยครับ
แวะซื้อแล้วก็เปลี่ยนเลยร้านเปลี่ยนที่ร้านน้าเลยเทน้ำมัน
เนี่ยพอมัน
เอาน้ำมันเก่าออก
มันเหวี่ยงรถปุ๊บหน้ากระเด้งปุ๊บ
วันนี้ชินโจมาขับ อี พี สิบสาม ครับ ที่สนาม มอเตอร์สปอร์ต สุวรรณภูมิครับ ทำเวลาคงที่คงวาอยู่ที่ สามสิบเอ็ด ครับ ท่านผู้ชม เอาละครับชินโจ ใช้สเตอร์ สามสิบห้า กลับมาเหมือนเดิมครับ ของรถพี่สมชายครับสเตอร์ของชินโจที่ใช้แข่งอะสเตอร์สามสี่ครับกลับไปเดี๋ยว โซ่เท่าไหร่พี่โซ่ โซ่เบอร์อะไร
สี่สองศูนย์
สี่สองศูนย์
เราไปซื้อสี่หนึ่งห้ามาใส่ พี เอ ดี ก็ได้ไหมเหรอ มีป่ะ
มี
เสียงรถเอฟไปแล้วครับ ชินโจไล่ครับ
ตอนนี้เวลาลงแน่เพราะว่า
ชินโจไล่แล้วครับ ชินโจเจอน้องแล้วครับน้องตะวันครับ เบอร์เจ็ดสิบครับขับดีมากครับ นี่ครับใช้ F ขับครับ F เนี่ยจากญี่ปุ่นครับ มีโค้ชชาวญี่ปุ่นในการฝึกสอนครับ อ๋อโค้ชใช้ขับเบอร์ โค้ชมาขับ เอ็ม เอส เอ็กซ์ แทนครับ อืม ครับ ชินตะวันนั้นมีความสามารถสูงในการขับขี่มากครับ สนามไทยแลนด์ที่ผ่านมาตะวันได้ที่สามครับ ชินโจได้ที่หกครับ มาคัสได้ที่หนึ่งเพื่อนมาคัสได้ที่สอง นี่ครับ เอ็ม เอส เอ็กซ์ โค้ชชาวญี่ปุ่นครับ สอนดีมากครับ ครับ ชินโจครับ ขอบคุณพี่สมชายเจ้าของรถครับอ่าโอเคครับ โค้ชชาวญี่ปุ่นครับ ขอบคุณนะครับ จับเวลาด้วยครับพี่ เด็กๆครับมีเพื่อนขับก็สนุกครับน้องตะวันอยู่ข้างหน้าครับ นี่ครับชินโจกับน้องตะวันครับ ขอบคุณคุณแม่น้องตะวันมากครับ เมื่อเช้าได้พูดคุยกันแล้วครับ เด็กๆครับเป็นกีฬาครับแต่ตะวันจะเวลาชินโจตามตะวันจะไม่ขับ เอาโอเคครับได้แล้วครับ น้องตะวันพาชินโจทัวร์แล้วครับขอบคุณครับน้องตะวัน ชินโจอยากได้มากครับคัน F เนี่ย ราคานำเข้าตัวนี้อยู่ที่ประมาณแสนแปดครับ เสียศุลกากรเรียบร้อยครับแสนแปดครับท่านผู้ชมครับ มีผลิตเฉพาะในญี่ปุ่นเท่านั้นคันขาวนะครับ ส่วน เอ็ม เอส เอ็กซ์ ที่ชินโจขับคันที่สองเนี่ย บ้านเรามีขายครับ
แล้ว เย็นๆอ่ะ
เชี่ยวสวยงามครับ
เออ
โชคดีมากครับที่น้อง ชินโจได้มาขับกับน้องตะวันครับน้องตะวันเป็นเด็กฝีมือมากครับ
จ้า
ก็จะได้มีเพื่อนเพิ่มขึ้นครับ มิตรภาพเก่าก็ต้องรักษาไว้ครับมิตรภาพใหม่ก็ต้องหาครับ เจอแม่น้องตะวันแล้วเมื่อเช้าครับ สนับสนุนลูกเต็มที่ครับ น้องตะวันมีพี่สาวอีกคนครับ อืม อ่าสวยงามครับ
เวลาลงยัง
โอ้น้องตะวันไปแล้วครับ
อ่าแล้วแต่มีสามสี่
สามสิบแล้วครับตอนนี้ครับเวลาสามสิบรอบหนึ่งครับ ถ้าได้ยี่สิบเก้าก็จะดีครับ
มันแซง
โอ้มีเพื่อนนะครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณคุณแม่น้องตะวันและโค้ชน้องตะวันนะครับ
ตะวันไม่เอา
ที่ให้น้องตะวันครับ
มาโจโจคอมตลอด
โอ้มีเพื่อนขับสนุกครับ น้องตะวันเนี่ยได้ที่สามครับสนามไทยแลนด์ที่ผ่านมาครับ ชินโจได้ที่หกครับ น้องตะวันนี่ขับดีมากครับท่านผู้ชมครับ แต่นี่น้องตะวันซ้อมใช้เอฟซ้อมครับ น้องตะวันนี่แค่เจ็ดขวบเท่านั้นนะครับชิน ชินโจนั้นสิบสองแล้วครับท่านผู้ชม ห่างกันแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองห่างกันทั้งสี่ห้าปีครับ
นอนปิดตายเว้ย นอนสวัสดิ์ตายเว้ย
ตะวันพาทัวร์แล้วครับ
ขอบคุณครับน้องตะวันครับที่พาพี่ชินโจทัวร์ครับ ฝึกด้วยกันบ่อยๆครับฝึกบ่อยๆซ้อมบ่อยๆเดี๋ยวก็เก่งครับ อย่างน้องตะวันนี่ถือว่าเก่งเก่งมากครับ น้องตะวันเนี่ยเมื่อเมื่อเช้าได้คุยกับคุณแม่ เป็นเพื่อนกับน้องชายมาคัสนะครับ คนแรกน้องชายมาคัสนะครับแต่ตอนนี้ มาคัสพี่ชายของ ก็เคยซ้อมด้วยกันครับ น้องตะวันนี้ได้โค้ชชาวญี่ปุ่นในการฝึกสอนครับ
สามสิบไหม
อุ้ยตำรวจมาครับ
ตำรวจมาไหม
ไม่รู้
แมสแมส
ตำรวจมาเอาแล้ว
อ่ะ
ไม่มีแมสหรอก
รู้นะตัวใครตัวมันนะ
แต่นั้นน่ะ
อะไร
ไม่ได้หยิบมา
มีแมสครับ มีแมสครับ
เฮ้ยไม่ได้หยิบแมสมาลืมหยิบ เอาแตกแตกแล้วเมื่อไหร่
ยงลงไปถึงสิบนาทีแต่ที่เหลือก็เป็นรถอย่างเงี้ยพี่ ไม่ครับไม่เช้าก็ทางโทรมา คือรถอะมันไม่พอ มันก็มีอยู่คันหนึ่งดังเช้าก็เลยให้
แต่รถเสียงดัง
เสียงอย่างเงี้ยยังร้อง แล้วผมทำกำแพงกันเสียงแล้วอ่ะมันจะซอฟต์ลงแค่ไหน พี่นึกออกไหมผมลงทุนร่วมล้านเลยนะ
คือมันก็ยังได้ตอบคำถามได้ มันก็ยังได้บอกมันได้ไง คือคือถ้าทำเสร็จแล้วพวกแบบเข้าใจไหมที่เคยพูดแล้วนะว่าตำรวจก็จะไม่สนใจมันแล้วเข้าใจว่าร้องก็ร้องไป ก็ทำไงพี่พี่พูดแล้วนะ
ผมกลัวเดี๋ยวแม่งก็ไปร้องเกตอีกอ่ะ
เรื่องมันก็เป็นว่า อย่างไปแล้ว พวกคุณก็ดีเองอ่ะ พี่เคยบอกกับน้อง
น้องบอกว่าให้ทำเรื่องแผ่นกันเสียงคุยกับผมมาแล้วล่ะแต่ผมบอกว่าแล้วมันจบไหมถ้าทำเพราะว่าลงทุนมันร่วมล้านเลย
ใช่พี่บอกพี่บอกเคยบอกแล้วว่า ตำรวจจะได้คุยกับมันได้มันแล้วเราทำคุณจะเอายังไงคุณก็บอกเลย
เพราะว่าในเมื่อวัดเสียงก็ไม่เกินแล้วแล้วคุณก็ยังร้องเนี่ยอ่าผมก็ถอยมาเยอะนะพี่ไม่ใช่ว่าผมไม่ถอยนะอ่า
เราเรา
ว่า
ศูนย์ศูนย์สองห้าสี่แปด
คือจริงๆเนี่ยที่ผมบอกพี่ว่า
ศูนย์สองห้าศูนย์แปด
เพราะว่าสุดท้ายอ่ะถ้าผมทำผมทำแนวหลัก
ไม่ใช่ เท่าไหร่ศูนย์ศูนย์ศูนย์สองห้า
สี่แปด
ศูนย์สอง
ผมก็แก้ให้เป็นท่ออย่างนี้แล้ว
แปดโอ้
พยายามแก้
ไอ้ตอนนี้ลมมันไปทางนู้นนะส่วนมาก
ลมมันจะไปไป
ไปทางนู้นไปบ้านมันเลยเป๊ะเลย
แต่เพียงแต่ว่า
นี่นี่
เข้าใจ
เคยเคยหลุด
ศูนย์ศูนย์ สองสี่แปดเหรอ
ศูนย์ศูนย์สองห้าสี่แปด
สองห้า
เข้าใจไม่งั้นเดี๋ยวพี่ก็ซวยอีกเพราะว่าคือผมก็เข้าใจพี่นะว่าถ้าพี่ไม่เข้าก็หาว่าผมอ้อมแต่ขณะเดียวกันอย่างที่ผมบอกพี่แต่ว่ารถเนี่ยมันก็เสียงประมาณนี้แหละเอาที่แบบหลักๆเลยเสียงอย่างนี้
เสียงเครื่องบินดังกว่าเยอะพี่
ที่แบบว่าดุยสิบนาทีแล้วก็
ไม่ร้องเพราะมันไม่
พี่บอกมันไปเลยว่าเสียงเครื่องบินดังกว่าเยอะ พี่ พี่บอกมันเลยมาฟังแล้วเสียงเครื่องบินดังกว่าเยอะ
ไม่จบหรอกพี่
มันไม่จบหรอกคนมันจงจะร้องอ่ะพี่ คน
มันก็จะมองว่าตำรวจไม่ทำอะไรเลยแล้วก็ยังมันแก้คือเราทำเสร็จปุ๊บมันมาแจ้งปุ๊บตำรวจบอกแล้วคุณจะไม่ยอม
อ่าเข้าใจครับ เพราะว่าเนี่ยก็ คนที่วันนั้นที่ไปประชุมที่สอนอ่ะเขาก็เข้าใจนะที่ผมอธิบายเนี่ย
เข้าใจเขาเข้าใจหมดแหละเขา
เออแต่ตัวแม่งอะเสือกไม่ไป
ไม่ ไม่ปกติ
มันไม่ไปด้วยวันนั้นอ่ะพี่ให้แม่มันไปแทน
ไม่ปกติ
เลอะเทอะมากอะไรกับแม่ อ๋อแล้วแม่เขาก็พูดกับพี่โอ้แม่พูดกับผมเหมือนกัน
ไปพี่พี่ก็ได้ยิน
นั่นแหละ
ผมเคยทำคดีพี่ ผมเคยทำคดีล้างจานเสียงดังมันก็ร้อง
<laughs> อาจารย์เสียงดัง
ล้างจานเสียงดังมันยังร้องเลยมันไม่ถูกกันนะพี่
เออเออน้องน้องน้อง ว่าเราข้างหน้ามันจะได้ทำอะไรกับเรา